คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับ ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า ปรากฏการณ์แห่จองบัตรคอนเสิร์ต จัสติน บีเบอร์ ที่จะมาแสดงคอนเสิร์ตในประเทศไทย ในรอบ เก้า ปีเนี่ยนะฮะ หก พฤศจิกายนนี้ที่สนามราชมังคลา ปรากฏว่าวันนี้หลายคนนั้นก็สมหวัง และอีกหลายๆคนก็ผิดหวังครับ แล้วก็มีเสียงบ่นกันเยอะมาก คือให้ซื้อบัตรได้ตอน สิบ โมงครับ ผ่านทางหน้าเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ต แล้วก็ทางออนไลน์ บางคนก็ไปรอที่ห้างตั้งแต่ โอ้โห ห้างยังไม่เปิดเลยครับเพื่อจะได้ไปซื้อคิวแรกๆ จะได้มั่นใจว่าได้บัตรชัวร์ อีกหลายคนก็จองคิวผ่านออนไลน์ แล้วก็กะว่าจะซื้อบัตรผ่านออนไลน์ แต่ก็เจอปัญหาครับ คือเหมือนกับเว็บช้า กว่าจะเคลื่อนไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนี่ยผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่ง จนวันนี้แห่ติดแฮชแท็กกันเต็มไปหมดในโลกออนไลน์โดยเฉพาะใน Twitter นะครับ ล่าสุดครับ บางคนที่ได้บัตรมาแล้วเนี่ย เขาเอามาปล่อยต่อครับ บัตรสตาร์ทที่ สองพันห้าร้อย เห็นว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยเจอบางคนเนี่ยปล่อยบัตรในราคาหลักหมื่นต้นๆแล้วนะครับ แล้วพื้นที่บางโซนที่ใกล้กับเวทีเนี่ย จากราคาหลักหมื่น ตอนนี้ปล่อยบัตรราคาหลักแสนครับ แล้วบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไปเจอเป็นตัวเลขหลักล้านก็มีนะฮะ รวมหลายๆใบเนี่ย ทำให้ตอนนี้เองนั้นเป็นกระแสร้อนแรงครับ แล้วก็เห็นว่าทางผู้จัดจำหน่ายบัตรเนี่ยก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ บอกว่าจริงๆแล้วบัตรเนี้ยเป็นสิทธิ์ของผู้จัดจำหน่าย คือไม่อนุญาตให้ไปปล่อยต่อแสวงหากำไร ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะมีการยึดสิทธิ์ครับ แล้วก็ไม่คืนเงินในทุกกรณี เดี๋ยวคงต้องรอติดตามครับ ตอนนี้บางคนได้บัตรมาแล้ว ยินดีด้วย แต่ถ้าใครคิดจะมาปล่อยต่อ โกงราคาขูดกำไรแพงๆ อย่าทำเลยครับ และต้องระวังมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าในโลกออนไลน์เนี่ย บางคนก็มาเคลมบอกว่าเนี่ยได้บัตรมาแล้วให้โอนเงินมาก่อน เดี๋ยวจะปล่อยบัตรให้ระวังตกเป็นเหยื่อด้วยด้วยความเป็นห่วงครับ แล้วก็ต้องรอลุ้นว่าในวันจริงที่คอนเสิร์ตจะแสดงนั้นหน้างานจะมีการขายบัตรผีตั๋วผีอีกหรือเปล่า เหล่านี้ต้องมีสติต้องระมัดระวังไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจริงๆครับ